Thailand ก็จะพามาที่เสียมเรียบนะฮะ
ណែ អីវ៉ាន់នេះ ឡើង អស់មក នេះនេះ ផ្លែឈើ ប្រាំពីរមុខ
วันนี้เราได้อยู่บนรถแล้วนะฮะ เมื่อกี้ออกมาจากบ้านอาจารย์ซึ่งหน้านะฮะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปต่อกันที่
ចាន ប្រាំពីរ មុខចាន ប្រាំពីរមុខ
บ้านอาจารย์ลืมนะครับ
ចេកពីរ ស្និត
วันนี้เราเรามาที่บ้านอาจารย์ลืมกันแล้วล่ะ นะฮะ เมื่อกี้ไปบ้านอาจารย์สุนากัน นะฮะ ไปทำพิธีอาจารย์สุนาก็จะเก่งนะฮะทำของถ่ายของถอนของนะฮะ จึงอาจารย์ยังอายุน้อยน้อยอยู่เลย อายุน้อยกว่าผมอีกนะฮะ ก็จะเก่งมากอาจารย์บทเรียนมาหลายปีตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วไปศึกษาต่อพ่อเขานะฮะ
រៀប ណា ក៏រៀប
อาจารย์สุนาก็จะเก่ง
យក ផ្លែឈើទៅស៊ី ហ្មងគ្រូ អើយ
นะฮะ อ่าเนียงเนียงอาจารย์สุนาโอเคไหมเมื่อกี้
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคนะฮะ แล้วยังไงนะฮะ อันนี้มากับไกด์นะฮะ ไกด์ผู้หญิงอยู่คน
อืม
นี่เป็นทอมนะครับ
ស្អាត ស្អាតធំធំ
อ๋อทอมทอมแล้วยังไงครับ อาจารย์สุนาที่เมื่อกี้
ดีค่ะ
ไลฟ์อ่าไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ดีเขาทำของเป็น
อ๋อแล้วก็คนเขมรไปกันเยอะไหมคนเขมรไปกันเยอะไหม
เอาของออก เยอะ เยอะเขาบอกประเทศจีนยิ่งดีเลย
อ๋อครับผม
เขาบอกประเทศจีนเขาชอบทำ
แล้วมีทำเข็มทิ่มอะไรด้วยเหรอ
มี
มีอ่ะอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงค่ะ
อ๋อเรื่องจริงอ่ะคนเขมรทำไมชอบอ่ะ เรื่องนี้ อ่ะคนเขมรก็จะชอบ
ของมนต์ดำ มนต์ดำชอบอยู่แล้ว
เรื่องมนต์ดำเรื่องอะไรนะฮะ อันนี้เราให้เห็นสภาพของทางถนนที่เขมรนะฮะ เราไลฟ์สดให้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าเรามาอยู่ที่เขมรจริงๆ เราไม่ต้อง สำนักเรามีตัวตนนะฮะที่เขมรนะครับ นะฮะให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ วันนี้เราไลฟ์สดกัน วันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีมากเลยนะฮะสำหรับการไลฟ์สดวันนี้ก็ขอบคุณ น้องไกด์มากน้องล่ามากเลยนะฮะที่เอา
น้อง
Wi-Fi ให้เรานะฮะของเขมรเลยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ น้องล่ามครับ
น้องลำ
ไอ้น้องดาน้องดานะน้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้
អូនដ ា
น้องน้องดานะฮะอันนี้เราจะให้ดูที่เขมรกันนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ดู อ่าอันนี้ปั๊มน้ำมันคาเทคนะฮะให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะฮะที่เรามาที่เมืองนี้นะฮะ อ่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนละองค์เจองค์จอมแล้วใช่ไหม
องเจ็บองจอม
องค์เจองค์จอมแล้วได้เห็นอันนี้ไลฟ์สดกันเลย
จ้ะ
นะครับ
អូនដាសុតសុត
เดี๋ยวได้ดูนะครับ นะฮะว่าเราอยู่กันจริง บรรยากาศก็จะเป็นแบบกันเองมากเลยนะฮะที่นี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อน
គាត់ធ្វើពេទ្យណាមិនគាត់ធ្វើអត់ទៅណាគាត់ធ្វើពេទ្យអីណា
วันนี้เราได้มาอยู่ที่
เนอะ ใจ
អឺ
เสียมเรียบนะครับ
អឺ
ที่ได้
ได้เข้ามาอยู่
ធ្វើពេទ្យរត់ឬពេទ្យឈ្នួល
ให้ดูว่าร้อนมากเลยฮะขอปิดแอร์หน่อย นะครับ นะฮะท่านผู้ชม
ចប់បាត់ហើយតទៅទេបង
ขอบคุณเจริญเจริญครับ
เตือน
តែទៅ។